โอ้โหร้อนมากเลยอะวันเนี้ยเปิดแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่นะมันมันร้อนจังแล้วก็หิวน้ำด้วย คอแห้งบีม ไปเอาน้ำให้ป๋ากินหน่อยป๋าต้องการน้ำเย็นๆเลย
ครับป๊าเดี๋ยวน้องบีมไปเอาน้ำให้ครับ
โอ้ยไปเอาน้ำเย็นถึงไหนเนี่ยหิวน้ำแล้ว
ใจเย็นๆก่อนสิ
โอ้เย็นมาเนี่ย
เย็น
โอ้ยดูสิเย็นเลยไอขึ้นเลย อ่าชื่นใจ อ้าวคุณหิวน้ำเหรอ
ชื่นใจ
โอ้ยกินน้ำเย็นไปหนาวเลยแล้วก็ <coughs> รู้สึกไอด้วยอะคันคอ บีมป๋าอยากได้น้ำร้อนอะตอนเนี้ยป๋าไอคันคอป๋ากินน้ำเย็นไม่ได้ป๋าอยากได้น้ำร้อน
อีกแล้วเหรอ
อืมได้ปะล่ะไปเอาน้ำร้อนให้ป๋าหน่อย
ไม่ได้หรอกต้องเรียกแม่น้ำร้อนน้องบีมทำเองไม่ได้
อ่ะไปเรียกแม่มา
แม่ครับ แม่ครับไปเอาน้ำร้อนให้หน่อยน้ำร้อนมันอันตรายน้องบีมทำเองไม่ได้
โอเคเดี๋ยวแม่ไปเอาให้ครับ
ครับ
โอ้ยเร็วๆสิไอมากเลยอะตอนเนี้ย <coughs> อยากได้น้ำร้อน่โหร้อนไหมเนี่ย
เอาโอ้ก็ต้มน้ำอยู โหร้อนดิ ไอเกาะขอบแก้วอยู่นะไม่เห็นเหรอ
เหรออืม
เป่าเลยนะร้อน
อืมค่อยยังชั่วค่อยค่อยหายคันคอหน่อยจิบน้ำร้อน อืม โอเคโอเคขอบคุณครับ ไปได้
ไปแล้วนะ
อู้พอกินน้ำร้อนเข้าไปมันก็ร้อนเลยอะตอนนี้อากาศมันร้อนมากอยากจะได้น้ำเย็นน่ะ บีมไปเอาน้ำเย็นให้ป๋าหน่อยป๋าอยากกินน้ำเย็นๆเลย
ฮะอีกแล้วเหรอ
เออไปเอาน้ำให้ป๋าหน่อยน้ำเย็นนะ
โอเคครับ
เร็วๆด้วย
เดี๋ยวป้าจะเอาน้ำร้อนเดี๋ยวจะเอาน้ำเย็นปวดหัวไปหมดละ
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้สักทีน้ำเย็นๆเนี่ยคอแห้งแล้ว เย็นปะเนี่ย
เย็นสิ
อืม อืม เย็นจริงๆด้วยอ่ะคุณกินอีกแล้วเหรอ
สดชื่น
อืมโอเคขอบคุณครับไปได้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 
อย่างบันเลย ค่าได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคิวแล้ว
<coughs> โอ้พอกินน้ำเย็นเข้าไปก็รู้สึกคันคอขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็หนาวด้วย บีม
หืม
ป๋าไม่กินแล้วน้ำเย็นนะป๋าอยากได้น้ำร้อนเอาน้ำร้อนให้ป๋าหน่อย
อีกแล้วเหรอ
อืมไปเอาน้ำร้อนให้ป๋าหน่อยเร็ว
อย่าไปเรียกแม่แป๊บ
โอเค
แม่ แม่ครับ เอาน้ำร้อนให้หน่อยครับน้ำร้อนมันอันตรายน้องบีมทำเองไม่ได้
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ป้านี่เดี๋ยวจะเอาน้ำร้อนเดี๋ยวจะเอาน้ำเย็นเดี๋ยวแม่ต้องหาตัวช่วยแล้ว
อุ้ยทำไมเร็วจังอ่ะเที่ยวเนี้ย
นี่มาแล้วน้ำร้อน
ร้อนจริงเปล่า
จริงดูสินี่ร้อนสิ
โอ้โหควันขึ้นเลยอ่ะเอ้าทำไมเร็วอ่ะทุกทีต้องไปต้มน้ำอีกไหมหรอ
นี่มาดูเดี๋ยวแม่พาไปดู
ดูอะไรครับดูอะไรครับ
ในครัว
ให้มาดูอะไรครับให้มาดูอะไรครับ
ให้มาดูนี่ครับ
คืออะไรครับ
ตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นเซฟรุ่น ที โอ วัน
ตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็น
ใช่ครับ
มีด้วยเหรอบีม
นี่ไงนี่แม่สั่งมา
คือยังไงครับคือยังไงครับ
อันนี้จะเป็นน้ำร้อนนะครับนี่สีแดงๆอันนี้น้ำอุณหภูมิปกติ
โอ้น้ำร้อนอ่ะฮะ อ๋ออุณหภูมิห้องปกติ
ใช่อันนี้น้ำเย็นครับ
น้ำเย็นเลยเหรอ
เราไม่ต้องเอาน้ำไปแช่ตู้เย็นแล้ว
อ้าวอย่างนี้อยากจะกินน้ำเย็นกดปั๊บกินได้เลย
เย็นเลยใช่
เหรอวิเจ๋งอะบีม
นี่อันนี้แม่กดน้ำร้อนให้ดูนี่เขาจะมีตัว
อ่าน้ำร้อนน้ำร้อน
safe safe ไม่ให้ เด็กกดเล่นโดนด้วยนะเนี่ยเห็นปะ
อืมป้องกันอันตราย
ใช่แล้วเราจะกดเนี่ย
เราต้องกดสีแดงใช่ไหม
ใช่เราต้องกดสีแดงแล้วถึงจะกดได้น้ำร้อน
อืม โอ้นี่ร้อนนะนี่ร้อนนะเด็กๆไม่ได้เลยนะน้ำร้อนเนี่ย
นี่ครับน้ำร้อนเห็นไหมควัน้ขึ้นเลย
โอ
โอ้โห
นี่
อุ้ยงั้นน้องไม่ขอเติมน้ำบ้างในกระติกน้ำน้องบีมน้ำจะหมดแล้ว
อ๋อเติมเลยอ่านี่ไงน้ำเย็น
ได้สินี่ครับ
โอ้โหสะดวกสบายมากเลยครับ
ใช่ครับ
ปกติเราต้องคอยเติมน้ำเข้าตู้เย็นอยู่เรื่อยๆนะใส่กระบอกน้ำอ่ะ
ใช่ทีนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่าเวลากดเนี่ยมันก็เย็นอยู่ตลอดเวลาแล้วน้ำเขาก็เติมเองอัตโนมัติ
อืม อ๋อต่อเข้ากับน้ำบ้านเราแล้วก็
ใช่
ในนี้ก็จะมีเป็นเครื่องกรองน้ำไปในตัวด้วยมีไส้กรองน้ำด้วยน้ำออกมาก็คือสะอาดเลยใช่ไหม
ไหนขอ
ดื่มได้เลย
ขอทดสอบซิว่าเย็นไหม
เออ ไหนไหนไหนทดสอบเย็นไหม เย็นปะ
เย็นเจี๊ยบ
อืม
นี่ตู้เดียวครับกรองด้วยแล้วก็ดื่มได้ด้วยเลย
โอ้กรองด้วยดื่มด้วยน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องด้วยโอ้สุดยอดมากเลยครับตู้นี้
เป็นไงสะดวกสบายไหม
ไหนไหนขอขอชมสมมุติจะทำกับข้าวครับขอน้ำอุณหภูมิปกติ
เราก็กดน้ำอุณหภูมิปกตินะครับนี่
นะทำกับข้าวทำกับข้าวความจริงแก้วก็วางได้เลย
ช่องนี้ ใช่วางได้เนี่ยแล้วก็กด ปุ๊บอันนี้น้ำอุณหภูมิปกตินะครับถ้า
อืม
ป๊า
เราแบบว่าไม่อยากดื่มน้ำเย็นนี่อุณหภูมิปกติก็ดื่มได้
อืม
ป๊า
เลย
ครับ
มาจากเกาหลี
จริงเหรอ
โคเรียแปลว่าเกาหลี
โอ้ made in เกาหลีด้วยแล้วทำไมไม่ซื้อมาตั้งนานนะฮะให้มานั่งกรอกน้ำแช่ตู้เย็นทำไมอ่ะเนอะบีมเนอะ
อืม นั่นน่ะสิ
ป๊าทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ้าวป๊าก็จะทำกับข้าวให้บีมไงบีมอยากกินต้มไก่อ่ะเนี่ยป๊าก็กดเนี่ยตู้อันนี้เจ๋งนะสะดวกสบายมาก
แม่
กดอันกลางครับน้ำอุณหภูมิปกติ
อ่าไว้ทำกับข้าวได้
ใช่
แม่
ครับ
ตั้งแต่ที่ที่ตู้นี้มาป๊าใช้บ่อยแปลกๆอะ
อืมสงสัยป๊าจะชอบ
ขอดูน้ำไหลหน่อยเมื่อคืน
เนี่ย เนี่ยสายเนี่ยบีเนี่ยเห็นปะสายสีเทานะคือสายที่
อ่าต่อจากน้ำ
ต่อน้ำ เข้ามาในเครื่องกรอง
กรองให้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่พอน้ำมันพองอ่ะมันก็เติมน้ำเองอัตโนมัติเลย
ต่อมาจากก๊อกน้ำไงเขาเข้าเครื่องอัตโนมัติเราไม่ต้องคอยเติมน้ำสะดวกสบาย
ใช่ใช่ใช่ สะดวกสบาย
หา
เดี๋ยวรอสักครู่ก็ได้กินแล้วครับ
ว้าว
<laughs> นี่ น่ากินไหมครับ ต้มไก่ที่ป๊าทำให้น้องบีม อืม เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ต้มไก่ต้มไก่
สูตรนี้เด็กๆก็ชอบนะมีอะไรบ้างป๊า
ก็ใส่ใบมะกรูดเกลือแล้วก็ชูรสนิดนึง บีมกินใหญ่เลย
อืม
ป๊า
น้ำซุปหอมอร่อย
น้ำซุปเหมือนน้ำซุปข้าวมันไก่
นี่
โอเคเดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวป๊าใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายเย็นมาก